ปาร์คฮังซอมโนโคตรเก่งโวลั่นเวียดนามจะโชว์เหนือกว่าทัพช้างศึกด้วยการล้มทีมชาติจีนโชว์ประเดิมสามแต้มคัดบอลโลกเป็นทีมแรกของอาเซียนแฟนเหงียนลั่นถ้าทำไม่ได้ก็ควรออกไปซะนักเตะไทยอนาคตสดใสในเจลีกสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มีเรื่องราวของทีมชาติเวียดนามมาฝากกันเกี่ยวกับประเด็นที่ปาร์คฮังซอออกมาพูดว่าเวียดนามจะโชว์เหนือกว่าทีมชาติไทยในคัดบอลโลกเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นนี้กันด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของนักเตะไทยมีอนาคตที่ดีในฟุตบอลเจลีกแน่นอนหลังจากนี้นะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยนะครับคู่รักคู่แค้นของทีมชาติไทยในย่านอาเซียนเดี๋ยวเวียดนามเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับโดยจะพบกับทีมชาติจีนนะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสำคัญของเวียดนามอย่างมากเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเวียดนามลงเล่นในรายการนี้เนี่ยจากตอนแรกนะครับแฟนบอลของพวกเขาหรือตัวปาฮังซอเนี่ยก็หวังว่าเวียดนามจะสู้ได้อย่างสนุกนะครับมีลุ้นไปบอลโลกเลยประมาณนั้นแต่เล่นไปเล่นมานะครับอยู่กับความเป็นจริงนะครับเวียดนามเล่นไปเจ็ดเกมแพ้รวดทุกนัดโดนคู่แข่งยิงกระจายนะครับเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้มในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบนี้เกมล่าสุดบุกไปโดนออสเตรเลียไล่ถล่มขาดลอยศูนย์ต่อสี่นะครับเรียกได้ว่าฟุตบอลเวียดนามตอนนี้ไร้ทรงส่วนปาร์คฮังซอมึนมากๆนะครับสัมภาษณ์แบบตอนนี้เนี่ยไม่ได้ดูทีมชาติเวียดนามตัวเองแล้วนะครับไปพูดถึงทีมอื่นเป็นซะส่วนใหญ่ด้วยทำให้นัดที่เจอกับทีมชาติจีนเนี่ยแฟนบอลเวียดนามก็ตั้งเป้าว่าจะล้มทีมชาติจีนให้ได้เพื่อที่จะเก็บสามแต้มแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับซึ่งก่อนเริ่มเกมนี้เนี่ยมันก็มีการแถลงข่าวก่อนเกมนะครับซึ่งทางปาร์คฮังซอเนี่ยเขาก็ออกมาเผยนะครับก็บอกว่าเกมที่แล้วเนี่ยยอมรับว่าการแพ้ออสเตรเลียขาดลอยเนี่ยทำให้ทีมเนี่ยหมดความมั่นใจและก็ขอโทษที่ทำให้แฟนบอลเวียดนามผิดหวังอย่างมากซึ่งต้องยอมรับว่าเวียดนามยังต้องสู้อีกเยอะในระดับเอเชียผลงานไม่เป็นไปตามเป้าก็อยากจะพาเวียดนามเนี่ยผ่านช่วงที่ยากลำบากนะครับคือเขาพูดถึงทีมชาติเวียดนามเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับแต่ดันครับทางฝั่งปาร์คฮังซอนี่เรียกได้ว่าปากเขาไม่อยู่สุขนะครับเขายังมาพูดเชื่อมโยงเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เวียดนามถือว่าเตรียมความพร้อมอย่างดีก่อนจะเจอกับทีมชาติจีนซึ่งเป็นวันสำคัญอย่างมากในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมเขาบอกว่าตอนนี้นักเตะเวียดนามมีความกระหายเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเขาบอกว่าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยทีมชาติไทยเคยผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้แต่พวกเขายังไม่เคยชนะใครเลยดังนั้นเวียดนามนักเตะทุกคนรวมถึงแฟนบอลทุกคนมั่นใจว่าเกมนี้จะโชว์ศักยภาพด้วยการเก็บสามแต้มเหนือทีมชาติจีนและแสดงเห็นว่าเหนือที่สุดในอาเซียนนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าปาร์คฮังซอไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับ โอ้โหมีมาพูดถึงทีมชาติไทยทั้งที่ทีมชาติไทยก็อยู่เฉยๆโอ้โหเดี๋ยวรอดูเกมนี้ผมเชื่อว่าพอแฟนบอลชาวไทยได้ยินบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยเชียร์ทีมชาติจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บุกมาเอาชนะเวียดนามสักหน่อยจะได้โลกสงบสุข ซึ่งต้องยอมแล้วปาร์คฮังซออยู่ดีๆออกมาพูดนะครับก็รอดูผมว่าเขาอ่ะค่อนข้างกดดันอย่างมากจริงๆครับตอนนี้เขาโดนกระแสแฟนบอลไล่เยอะมากๆเพราะว่าเขาทำบอลเวียดนามเริ่มจะไร้ทรงแล้วก็ไปไม่ได้และในระดับเอเชียนะครับเขาเลยสัมภาษณ์อ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อยแล้วก็เป็นการเรียกความมั่นใจแล้วกันนะครับว่าอยากจะพาเวียดนามเก็บสามแต้มให้ได้และเขาบอกว่าจีนเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับมีแท็กติกที่ยอดเยี่ยมเป็นอันดับต้นๆของเอเชียแต่เวียดนามไม่มีกลัวเวียดนามก็มีแท็กติกและวิธีการที่ดีเหมือนกันก็พร้อมจะเอาชนะทีมชาติจีนนะครับโอ้โหมั่นใจสุดๆเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง คือเอาง่ายๆเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเวียดนามจะได้สามแต้มจะเหนือกว่าไทยอะไรอย่างนี้แต่ผลงานในชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ผมว่าแฟนบอลชาวไทยรู้แค่ว่า ไทยชนะเวียดนามครับและเขี่ยเวียดนามตกรอบรองของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนส่วนเราเป็นแชมป์นะครับส่วนเวียดนามเนี่ย ฟอร์มเขาดาวลงไปจริงๆนะครับผมว่ายากครับการเจอกับทีมชาติจีนถึงแม้ว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าดูจากเวียดนามตอนนี้เนี่ยจะชนะคู่ต่อสู้ก็ยากลำบากเหมือนกันแต่ก็รอดูนะครับแต่เขาออกมาพูดแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตอนแรกแฟนบอลชาวไทยเนี่ยก็แอบจะให้กำลังใจทีมชาติเวียดนามนะครับว่าเป็นทีมจากอาเซียนก็อยากจะให้ได้โชว์ผลงานหน่อยแต่พอพูดแบบนี้ก็จบกันนะครับก็ทำให้ผมว่าแฟนบอลชาวไทยเชียร์ทีมชาติจีนแบบเต็มที่ก็ดูกันนะครับว่าเวียดนามจะเก็บสามแต้มตามที่ปาร์คฮังซอมโนได้หรือเปล่าครับเดี๋ยววันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลาหนึ่งทุ่มก็มาคุยกันถ้าหลังจบเกมนะเวียดนามไม่สามารถเก็บสามแต้มและแพ้จีนคาบ้าน เจอคลิปของผมหลังจบเกมแน่มาจัดเต็มแน่นอนเดี๋ยวมาคุยกันนะครับโอ้โหเป็นเรื่องราวที่ตอนแรกก็จะไม่เป็นประเด็นอะไรหรอกแต่ปาร์คฮังซอเปิดประเด็นแบบนี้มาก็ต้องมาพูดคุยกันหน่อยนะครับก็ดูกันว่าเวียดนามเนี่ยเจอกับทีมชาติจีนซึ่งเขาคาดว่านี่คือคู่ต่อสู้ที่ เวียดนามน่าจะสู้ได้มากที่สุดในบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้ ถ้าเกิดเขายังไม่สามารถมีแต้มได้ ก็ต้องยอมแล้วว่าพวกเขาเนี่ยในระดับเอเชียเนี่ยพวกเขายังห่างไกลสุดๆจริงๆนะครับ ไทยของเรายังดูดีกว่าด้วย ทีมชาติไทยของเราเนี่ยในรอบล่าสุดเนี่ยที่เราคัดบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยเราเก็บได้สองแต้มนะครับ แล้วเราก็สู้ได้อย่างสูสีในทุกๆเกมด้วย แต่เวียดนามเนี่ยโอ้โหเพิ่งโดนออสเตรเลียมา แล้วไม่รู้ว่าจะเมาหมัดหรือเปล่า ก็รอติดตามนะครับ แฟนบอลชาวไทยคิดเห็นยังไงในเกมนี้ คิดว่าทีมชาติจีนจะชนะเวียดนาม หรือทีมชาติเวียดนามจะชนะทีมชาติจีน ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ตัวผมเองแล้วก็แฟนบอลชาวไทยหลายๆคนน่าจะเชียร์ทีมชาติจีนนะครับ ฉลองวันตรุษจีนด้วยการเอาชนะทีมชาติเวียดนาม ผมว่าแฟนบอลชาวจีนก็น่าจะแฮปปี้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็รอดูอ่ะไม่รู้ว่าผลสกอร์จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมาคุยกันหลังจบเกมนะครับ แต่ที่แน่ปาร์คฮังซอ งานไม่หาหาแต่เรื่อง แล้วก็บทสัมภาษณ์นี้เชื่อไหมแฟนบอลเวียดนามนะครับ แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกก็เห็นด้วยว่าโอ้โหว่าเวียดนามจะเหนือกว่าไทยจะล้มจีนโชว์ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาบอกนะครับว่า อย่าให้ปาร์คฮังซอเนี่ยเขาโฟกัสกับฟอร์มการเล่นในสนามมากกว่า อย่ามาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ และอยากให้ทำผลงานในสนามให้ได้มากกว่าการพูด พอช่วงหลังปาร์คฮังซอพูดเยอะมากกว่าทำ เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดปาร์คฮังซอไม่สามารถทำได้อย่างที่พูด แฟนบอลเวียดนามตามเพจต่างๆ ก็ออกมายืนยันว่าควรลาออกไปซะ ถ้าเกิดไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ตามที่พูดนะครับ โอ้โห พอเขาพูดมาเป็นแบบนี้แน่นอน มันมีกระแสสองฝั่งนะครับ เพราะตอนนี้แฟนบอลเวียดนามเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าจะมีแต้มในคัดบอลโลก เพราะทรงการเล่นที่ผ่านมา ต้องบอกว่าเล่นรับรอโดน เล่นรับรอแพ้อย่างเดียว และมีโอกาสก็ไม่สามารถจะทำประตูได้ด้วยในเกมล่าสุดกับออสเตรเลียนะครับ โอ้โห ติดตามกันดีๆครับ ผมบอกเลยถ้าเกิดเวียดนามแพ้จีนอีก อันดับของเขาจะล่วงมาร้อยกว่าแน่ๆ และกระแสไล่ปาร์คฮังซอจะมีขึ้นกว่านี้จะดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไง มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลเจลีกนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นหัวไปว่านักเตะไทยอนาคตสดใสในฟุตบอลเจลีก คือที่มาที่ไปของข่าวเนี่ยก็เพราะว่า ประธานเจลีกคนใหม่เนี่ยเป็นทางฝั่งโยชิคาสึโนโมมุระ หลายคนสงสัยว่าคนนี้คือใคร คนนี้คือเป็นอดีตประธานสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ล่าสุดเขาถูกได้รับเลือกให้เป็นประธานเจลีกคนที่หกในประวัติศาสตร์ และแน่นอนนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาชื่นชอบในฝีเท้าของนักฟุตบอลไทยนะครับ โนโมมุระเนี่ยผลงานที่เข้าตาเลย คือการพาซัปโปโรยกระดับจากทีมที่ ลุ้นหนีตกชั้นเป็นทีมกลางตารางและลุ้นพื้นที่ไปฟุตบอลเอเชีย และทำให้ซัปโปโรเป็นทีมที่มีมูลค่าสูงพอสมควรในฟุตบอลเจลีกนะครับ เพราะว่าการที่เขาเนี่ยตัดสินใจดึงพี่เจชนาธิปมาร่วมทีมซัปโปโร และเขาก็ขยายฐานตลาดแฟนบอลชาวไทยให้กับซัปโปโรเยอะมากๆ ทำให้กระแสของทีมซัปโปโรได้รับความนิยม สปอนเซอร์ก็เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเขาจะก้าวลงตำแหน่งประธานสโมสรซัปโปโรและมาเป็นประธานฟุตบอลเจลีก แน่นอนครับเป้าหมายของโนโมมุระเขาอยากจะทำให้เจลีกเนี่ยมีฐานแฟนบอลที่แน่นขึ้น และตลาดในอาเซียนเนี่ยคือที่สนใจ และโนโมมุระคนเนี้ยตามรายงานนะครับเขาบอกว่าเขาจะสนับสนุนนักฟุตบอลไทยในการมาค้าแข้งฟุตบอลเจลีกแน่นอน เพราะนักฟุตบอลไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถเล่นในฟุตบอลเจลีกได้ และการที่ชนาธิปย้ายทีมเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเจลีกไปอยู่ฟรอนตาเล่ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่านักเตะไทยในเจลีกสามารถเล่นได้และคุณภาพดี เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกเลยว่า ทางเจลีกหลังจากนี้ จะให้โอกาสนักฟุตบอลไทยเยอะแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น รอติดตามผมรู้จักโนโมมุระพอสมควร สมัยไปอยู่กับซัปโปโรเขาเป็นคน friendly ครับนะเขาก็เป็นคนที่พี่เจชนาธิปให้ความเคารพอย่างมาก เข้ามาพูดคุยมาปรึกษา และเขาก็รู้จักนักฟุตบอลไทยพอสมควรด้วยอ่ะก็เป็นเรื่องราวที่มาฝากกันในคลิปนี้นะครับแฟนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วย มุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันก็ได้จะถึงแล้วนะครับ ถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ ผมมีเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย เสื้อฟุตบอลไทยลีกมาแจกกันร่วมๆสิบรางวัล ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อีก หนึ่งพัน กว่า sub เอง ฝากนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ด้วย คลิปนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ